ก็สิ้นสุดเดือนกันยายนเนี่ยก็น่าจะมีบรรยากาศนะครับท้องฟ้าโปร่งใสนะครับเพราะว่าจะมีบรรยากาศงานบุญมากมายนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเป็นต้นไปเช่นเดียวกันกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นของแวดวงฟุตบอลรากหญ้านะครับหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอล ในเขตบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางด้านผู้จัดกันนิดนึงนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมาฝากประชาชนกันบ้างครับสวัสดีครับมาดามจิ๋มครับ สวัสดีครับได้ยินไหมฮะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่ชวลิต
ครับสัญญาณ
ได้ยินไหมคะ
อินเทอร์เน็ตของมาดามจิ๋มอาจจะขัดขัดนิดนึงนะฮะภาพจะเชื่องช้าหน่อยๆ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินพี่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน ก็สัญญาณทางฝั่ง
ไม่ได้
คุณมาดามจิ๋มก็อาจจะติดขัดนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มาตรงนี้นะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นใน เดือนหน้าก็คือวันที่9ตุลาคมเนี่ย จะเป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด นะฮะกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรครับลอง เล่าให้ฟังหน่อยครับ
กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรม ของทางโรงพักบางเสาธงโดยกกต.บางเสาธงเขาดำริ ว่าช่วงหน้ายาเสพติดมันเยอะเขาก็จะตุ้นให้แบบเด็กในท้องที่เขาอะได้ว่าตื่นตัวผู้ใหญ่จะได้ระแวดระวังมากขึ้นก็โดยนายชาติแก้วตาทิพย์
อืม
ร่วมกับท่าน พันตำรวจเอกนิรันดร ฟักสุวรรณ ก็เลยว่าให้จัดฟุตบอลการกุศลด้วยกันมีด้วยกัน5ทีมที่เข้าร่วม
อืม
ก็มี
ครับ
ทีมสพอ ธง AC เพื่อสุภาพ ลูกบอลแล้วก็ NLRM แล้วพันธมิตรยาวนานของเราแล้วทีม Eco Sport VIP มาเตะร่วมกัน5ทีม เราจะที่9ตุลาคมสนามซ้อมสมุทร FC
อืม ก็จะมี ศิลปินดารานักร้องมาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ
อ๋อมีไผ่พงศธรมาด้วยใช่เรามีเชิญไผ่พงศธรมาด้วย
อืม
ไผ่จะใส่เบอร์อะไร10ใช่ไหมพี่
อืม
ไผ่ศูนย์หน้าอยู่แล้วศูนย์หน้าเอซี พี่
ครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่9ใช่ไหมฮะ
และโดยการของเนี่ย วัน 9 ตุลาความอนุเคราะห์ของท่านพันตำรวจเอกนิรันดร์ฟัก
สัญ ครับ มาดามจิ๋มครับสัญญาณจะขาดขาดหายหาย
ตอนนี้ พี่เสาลิใส่ชุดสีดำใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินแต่ว่าเสียงทางฝั่งนู้นจะขาดขาดนิดนึงคือสนามฟุตบอลที่เราจะจัดกิจกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สนามซ้อมสมุทรปราการ FC อ่ะพี่ อยู่ข้างๆกับสนาม แข่งอะค่ะจะมาอีกด้านหลังอะค่ะเดี๋ยวเรามีแผนที่ให้แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็ทราบอยู่เพราะว่าสนามนี้เราก็ใช้กันประจำ
อืม อืม
สนามกำลังซ่อมเพิ่งจะเสร็จเนี่ยเสร็จก็เสร็จ จริงๆเขาน่าจะวันที่2 ตุลาเราก็ขยับมาสอบมาเป็นวันที่ ตุลาแล้วก็พิธีการ ใช้สนาม เปิดแรกเลยสำหรับการที่ปรับปรุงใหม่
ครับ
เพราะว่าปิดฤดูกาลสนาม พร้อมทำอัศจรรย์ทำอะไรตอนต้อนรับอย่างดี
อืม
ท่านพันตำรวจเอกนิรันดร์ท่านก็เมตตาสพอเข้าร่วมด้วยเพื่อเป็นการแบบว่ากระชับมิตรกับพวก AC เพื่อนสุดแล้วก็ลูกหนังติดล้อ L แล้วก็ VIP ก็สปอร์ตเพื่อที่จะเป็นการ กระชับมิตรกันหลายองค์กร ทั้งผู้สื่อข่าวดารา นักร้องแล้วก็บริหาร
อืม ก็คือกิจกรรมก็จะเป็น
ไผ่งานนี้ มาเต็ม
วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมสนามฝึกซ้อมของสมุทรปราการซิตี้
วันที่9ค่ะ9พี่ ที่9
9 ตุลาคมนะฮะ
จ้ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวคือสัญญาณมันขาดขาดหายเดี๋ยว จะต้องคงจะคุยกันรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็คุยกับมาดามจิมอีกรอบหนึ่ง เนาะ
ได้
นะฮะเอาเป็นว่าในวันที่
ได้ค่ะ
9 ตุลาคมเนี่ยก็เชิญชวน
ได้ค่ะ คุณมากค่ะ
นะครับให้มาดามจิ๋มเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการไปร่วมกิจกรรมไปพบกับศิลปินนักร้อง ตัวพ่อก็คือไผ่พงศธรครับเชิญครับมาดามจิ๋มครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะวันที่9 ตุลาคมสนามซ้อมสมุทรตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะเราก็จะมีทีม VIP ด้วยกัน 5 ทีม มาเตะ กระชับยาเสพติดโดยความอนุเคราะห์ท่านพันตำรวจเอกนิรันดรฟักบันและ รองประธานชาติรองประธานกกตรประธานชาติแก้วตาทิพย์นะคะ มีการเคาะให้เราได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นที่สนามซ้อมสมุทรปราการท่านใดว่างเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับมาดามจิ๋มครับขอบคุณครับ
ได้ยินไหม
ครับขอบคุณครับผม
คะ กันค่ะพี่สวัสดีค่ะ